ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง
ครับจะขออนุญาตแจ้งกำหนดการของพิธีถวายบังคมนะครับ พระบรมราชานุสรณ์ของรัชกาลที่หกนะครับซึ่งนะครับของกองลูกเสือก็ได้เตรียมความพร้อมณพื้นที่ทำพิธีแล้ว นะครับก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับในระดับต้นนะครับณตอนนี้นะครับลูกเสือและเนตรนารีได้เตรียมความพร้อม ลูกเสือนะครับทำความเคารพหลังจากนั้นวงโยธวาทิตจะบรรเลง นะครับจะอ่าน คำสดุดีนะครับเทิดพระเกียรติรัชกาลที่หกนะครับพร้อมด้วยท้ายที่สุดวงโยธวาทิตจะบรรเลงเพลงสรร ในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนปาโกด้าภูมิวิทยาคม ด้านหน้าครับ จำนวนลูกเสือและเนตรนารีนะครับรวมถึงผู้บังคับบัญชาทั้งหมดที่มาร่วมพิธี
พระบาทสมเด็จพระ ปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อนุสรณ์ ถือเป็นหน้าที่ของเหล่าลูกเสือทุกคน ต้องปฏิบัติ เพื่อน้อมเกล้าน้อมถวายเป็นราช ราชสักการะแด่พระองค์ท่าน ซึ่งในวันนี้ โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้นำ หนึ่ง ผู้กำกับลูกเสือและผู้กำกับเนตรนารีจำนวน เจ็ดสิบสาม คน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน สาม เนตรนารีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน พร้อมเข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดี ข้าพเจ้า ในนามตัว
จะได้ ถวายพวงมาลัยนะครับและถวายบังคมนะครับต่อหน้าพระบรมราชา
บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ วิทยา ดวงจันทร์ พระคุณนี้
ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ ต่างพากันน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบรมราชานุสรณ์และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ หลายประเทศเฝ้ามองประเทศไทย ด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้าครอบครอง จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติ ให้สำนึก ในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ สมเป็นลูกผู้ชาย และให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นและส่วนรวม ในยามสำคัญแก่ประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ต่อไป ข้าแต่พระวิญญาณอันทรง สิริเสาวภาสเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา พระกรุณาและพระปัญญาคุณ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่น ในกตัญญูกตเวทิธรรม และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สาม กองสาม สามสามกองสาม ใช่ไหม เออ สี่ห้าหก กองสอง กลุ่มสามกองสองใช่ไหม ใจทุกคนนะ
ยาหัด
ผู้ใส่กองสามพร้อมรับการตรวจแล้วครับ
ลดมาลง
ท่านผู้กำกับ
ระเบียบพัก
เยอะไปหน่อย
เสือเบอร์สอง ลงลง เรียหัด กับผมนายอรพจน์การสิริพร้อมด้วยผู้กำกับ สิบสาม นายนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นายพร้อมรับการตรวจเยี่ยมนะครับ มือลง
ขอบคุณทุกท่าน
ระเบียบพัก
กองผสม เอาตึง วันนี้ยา รุ่นใหญ่ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง นายพร้อมที่จะทำตัวนะครับ มือลงตามระเบียบพัก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
ข้าพเจ้านางสาวระยะสัญญาผู้บังคับบัญชาที่ มหนึ่งมีผู้บังคับบัญชาจำนวนทั้งสิ้นหกคนและมีเนตรนารีจำนวนทั้งสิ้นสองคนพร้อมได้รับการตรวจแล้วค่ะ มือลง ตามระเบียบพัก
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเลย
กล้องต้อง วันทยาหัด เนตรนารีมสองมีนักเรียนทั้งหมดหกสิบสี่คน เอามือลง ตามระเบียบพัก
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณนักเรียนทุกคน
กองตรง วันทยาหัด มือลง ตามระเบียบพัก
ต่อทีละหมู่นะครับไปทีละหมู่
วิธีเข้าประจำกองครั้งเดียวนะครับไม่ต้องเตรียมพัก ลูกเสือมหนึ่ง เฉพาะลูกเสือมหนึ่งนะครับกองตรง นะครับอันนี้เป็น เนตรนารีมหนึ่งเต็มใจที่จะปฏิญาณตนเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่หรือ เจ้าเข้าใจหรือไม่ว่าการที่เจ้าเข้ามาเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกเสือรุ่นน้อง ของเจ้าและต้องปฏิบัติตนตามกฎและคำปฏิญาณหรือ ขอให้เจ้า เป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และเป็นสมาชิกผู้หนึ่งของคณะพี่น้องลูกเสือแห่งโลกอันยิ่งใหญ่แล้วและมีความสุขความเจริญตลอดกาล ลูกเสือมหนึ่ง แถวแรกครับก้าวมาเลยครับแถวแรกครับ ที่สี่ครับหน้ากระดานแถวที่สี่ครับ ตรงกับคุณครูผู้กำกับทุกท่านนะครับนะฮะตรงกับครูผู้กำกับทุกท่านนะครับแถวที่ห้าครับต่อเลย เลยครับแถวที่หกครับต่อเลยครับแถวที่หก แถวที่เจ็ดครับต่อเลย ให้ตรงกับคุณครูผู้กำกับทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับยังไม่ตรงแถวที่แปดครับมาครับมาเลย ขยับไปได้เลยครับขยับไปได้เลยวงไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ตรงกับนักเรียนนักเรียนให้ตรงคุณครูเลยครับ อ่าได้เลยตรงเลยครับ
อ่ามันไม่ได้ลูก ได้ไหม
โอเคครับอ่า ลูกเสือข้อหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ส่งอินทนูให้กับคุณครูกลับนะครับด้านหน้านะครับ วัทยาพัด เอามือลง โอเคครับสัมผัสมือครับ จริงๆต้องสัมผัสมือพร้อมกันนะครับอ่าโอเคครับแล้วก็เอียงก้าวเท้าซ้ายครับนักเรียนก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าซ้ายเอียงไหล่ซ้ายครับโอเค ต้องปัดมือ เมื่อกี้วัทยาหัดพร้อมติดไหล่ซ้ายเสร็จแล้วนะครับเราก็มาอยู่ในท่าตรงแล้วก้าวเท้าขวาไหล่ขวานะครับ อ่าที่รับปล่อยต่อเลย ต่อเลยครับต่อเลย
อ่า เรียบร้อยลูก
ไปต่อเลย อ่าติดเสร็จแล้วอยู่ในท่าตรงนะครับอยู่ในท่าตรง
ต่อหลังไว้เลยต่อหลังไว้เลย
อยู่ในท่าตรงก่อนนะครับอยู่ในท่าตรง ให้ตรงกับคนข้างหน้านะครับแถวที่สองนะครับให้ตรงกับคน แถวที่หนึ่งนะครับหน้าเดิน เมื่อเพื่อนเดินไปแล้วนะครับแถวต่อไปก็เก้า หนึ่งเก้านะครับเข้าขาพุ่งกลับได้เลยครับ นะก้าวเท้าซ้ายนะครับแล้วก็เอียงไหล่ซ้ายก้าวเท้าขวาเอียงไหล่ขวาหลังจากนั้นก็
เดี๋ยวครูขอ
เดินไปได้เลยครับ อ่าหน้าเดินครับไปได้เลย หน้าเดินเลยครับไปได้เลยครับ คุณครูผู้กำกับต้องฝึกติดกระดุมเยอะๆนะครับ คุณโจถนัดนะ ติดกระดุม
แต่ปลดกระดุมค่ะไม่เคยติดกระดุม
อ่านักเรียนเนตรนารีครับชุดสุดท้ายนะครับเข้าหาคุณครูผู้กำกับนะครับระยะหักนะครับสัมผัสมือแล้วก็ส่งธนู นะครับ ครูผู้กำกับขอบคุณนะครับที่มาครับทีประจำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่มหนึ่งนะครับ พิธีการใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งครับอ่าลูกเสือเนตรนารีมหนึ่งมสองทั้งหมดใครที่นั่งอยู่ครับ
ครับที่ได้มาเป็น พี่น้องลูกเสือของกองลูกเสือโรงเรียนบางมุนาคภูมิวิทยาคมเป็นกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ คติคติพจน์ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่คือมองไกล วันนี้ครับ หนึ่งเทอมที่ผ่านมา ลูกเสือและเนตรนารีมหนึ่งได้ทำการฝึกในวิชาลูกเสือโลกทาน